ดูน้ำน่ากลัวมาก น้ำนี่แหละที่จะไปบ้านผมที่นโนตนะ ตรงเนี้ยถ้าตรงนี้ถ้าพังเมื่อไหร่บ้านผมท่วมแน่นอน นะฮะ ตรงนี้ท่วมแน่นอน ดูระดับน้ำสิครับ ระดับน้ำมันสูงกว่าถนน น่าจะประมาณ 70 เซนได้อะ เนี่ยดูระดับน้ำสูงมาก สูงกว่าถนน เนี่ยถ้าพังเมื่อไหร่เนี่ยในหมู่บ้านผม ไปหมดอะฮะเนี่ยนี่ถ้าบล็อกไว้ตรงเนี้ย ดูดิสูงมากเลยอะ เนี่ยดูถนนนี่เทียบกับถนนนี่เนี่ย โอ้โห มันสูงมากเลยนะ เนี่ยประตูระบายน้ำนะฮะ บางเสวยนะฮะอันนี้คลองเสวย เนี่ยประตูระบายน้ำ ถ้าเปิดเยอะเมื่อไหร่นะบ้านผมท่วมหมดอ่ะเนี่ย พี่เขาหาปลานะฮะปลามันจะขึ้นมาตามน้ำ เอายังไงอะปลา ทำยังไงเอาปลา ปลาทำยังไงเอา ลงขายเหรอ อ๋อ เนี่ยพี่เขาลงขายดูด้วยปลาเนี่ย ปลามันขึ้นตามน้ำไง โอ้โหน่ากลัวนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะฮะ เนี่ยถ้าไม่มี อันเนี้ยโอกาสพังมันมีนะเพราะมันไม่ได้ ใหญ่เลยนะ เนี่ยกำแพงมันไม่ได้ใหญ่นะเนี่ย ที่จริงมันต้องมีเสาค้ำทางนี้นะ เสาค้ำทางนี้ หรือไม่งั้นก็ค้ำทางโน้น ค้ำข้างในใช่ไหมล่ะ เนี่ยดูพี่หาว่าหาปลา